สวัสดีครับ ตอนนี้ AI กระโดดเข้าสู่ทุกวงการและพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากเลยครับ โดยเฉพาะ ChatGPT ที่ตอนนี้เปิดตัวโมเดล ChatGPT 4o ให้ใช้งานกันได้ฟรี สามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์หรือแอปบน iPhone ซึ่งหนึ่งในความสามารถที่โดดเด่น น่าทึ่ง และน่าใช้มากๆ นั่นคือ การอ่านและวิเคราะห์รูปต่างๆ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมากๆ สามารถบอกได้ว่ารูปนี้คือรูปอะไร จะแก้ปัญหาในรูปได้ยังไง รูปนี้คือที่ไหน จะไปได้ยังไง และอีกเพียบเลยครับ หลายๆ คนอาจจะงงไปเลยว่า AI ทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ไม่เพียงเท่านั้น วิธีการใช้งานก็ง่ายสุดๆเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆดาวน์โหลดและติดตั้งแอป ChatGPT จาก App Store กันก่อนนะครับ ตัวแอปสามารถดาวน์โหลดได้ฟรี ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมา ในการใช้งานครั้งแรก เพื่อนๆต้องลงทะเบียนเพื่อใช้งานก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดใช้งานได้เลย โดยในหน้าจอของแอป ให้แตะเมนูด้านบน แล้วเลือก ChatGPT 4o ซึ่งเปิดให้ใช้งานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่มีข้อจำกัดจำนวนครั้งในการใช้งานครับ วิธีการวิเคราะห์รูปทำได้ง่ายมากครับ ในหน้าจอของ ChatGPT ให้แตะไอคอนรูปกล้องเพื่อถ่ายรูปใหม่ หรือแตะไอคอนรูปภาพเพื่อเปิดเลือกรูปที่มีอยู่ใน iPhone ของเรา ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกรูปที่มีอยู่นะครับ รายการรูปทั้งหมดในเครื่องจะแสดงขึ้นมา ให้แตะบนรูปที่ต้องการแล้วแตะเพิ่ม รูปจะถูกโหลดเข้าไปที่ ChatGPT จากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์คำถามที่ต้องการได้เลยครับ เช่น นี่เป็นรูปอะไร จากนั้นแตะปุ่มรูปลูกศรเพื่อส่งข้อมูลแล้วรอสักครู่ จะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมากเลยครับ เพราะรูปนี้เป็นรูปถ่ายยางในรถมอเตอร์ไซค์ของผม ซึ่งโดนตะปูตำในสัปดาห์ที่ผ่านมา ChatGPT สามารถวิเคราะห์รูปได้อย่างแม่นยำ พร้อมให้คำแนะนำด้วยครับ เราไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันครับ ด้วยการส่งรูปไปให้ ChatGPT แล้วให้ ChatGPT อธิบายรูปนี้ให้หน่อย เพื่อนๆจะเห็นว่า ChatGPT รู้ว่านี่เป็นอุปกรณ์อะไร พร้อมอธิบายข้อมูลต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอของตัวอุปกรณ์มาครบครันเลยครับ โดยที่เราสามารถแตะบนหน้าจอและเลื่อนดูข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกด้วย นี่เป็นการทำงานที่ฉลาดและน่าใช้มากเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นเรายังสามารถส่งรูปให้ ChatGPT วิเคราะห์ เพื่อหาคำตอบในภาษาไทยได้ด้วยครับ โดยในตัวอย่างนี้ผมจะส่งรูปโจทย์ทางคณิตศาสตร์ให้ ChatGPT หาคำตอบให้ ซึ่ง ChatGPT ก็สามารถวิเคราะห์ หาสูตรในการคำนวณและให้คำตอบกับเราได้ด้วยครับ ซึ่งสามารถทำได้อย่างรวดเร็วและแสดงคำอธิบายต่างๆ ในภาษาไทย ให้เราทำความเข้าใจกับโจทย์ วิธีการคำนวณและวิธีการหาคำตอบได้ด้วยครับ ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่ง use case หรือวิธีการใช้งาน ChatGPT ที่สะดวกและน่าสนใจมากๆ หรือจะส่งรูปไปให้ ChatGPT หาตำแหน่งสถานที่ และวิธีที่จะเดินทางไปได้อีกด้วยครับ เช่นในตัวอย่างนี้ผมส่งรูปตำแหน่งมุมลับในการถ่ายรูปโตเกียวทาวเวอร์แล้วถามว่าจะเดินทางจากสถานีอุเอโนะไปยังตำแหน่งนี้ได้ยังไง ซึ่ง ChatGPT ก็สามารถหาคำตอบบอกวิธีการเดินทางจากสถานีอุเอโนะไปยังโตเกียวทาวเวอร์และวิธีเดินไปยังตำแหน่งมุมลับเพื่อจะถ่ายรูปนี้ได้ครับ นี่เป็นการประยุกต์ใช้ ChatGPT ที่น่าสนใจมากเลยครับทำให้การหาตำแหน่งสถานที่ในการเดินทางท่องเที่ยวทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น สามารถค้นหาวิธีการเดินทางจากรูปได้เลยครับ ปิดท้ายด้วยการให้หารูปสัตว์ที่ซ่อนตัวอยู่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ใครเห็นก่อนก็รอดไป มาดูว่า ChatGPT จะหาเจอไหมครับ โดยผมจะให้ ChatGPT หาว่าในรูปนี้มีสัตว์อะไรซ่อนตัวอยู่บ้าง เราไปดูกันครับว่า ChatGPT สามารถหาคำตอบให้กับเราได้หรือเปล่า ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่ารอดแล้วครับ จากนี้ไปไม่ต้องเสียเวลาจ้องรูป ค้นหารูป ขยายรูป ดูรูป จ้องรูปกันจนแสบตา ปวดตา แต่เราสามารถใช้ ChatGPT หาให้กับเราได้ง่ายๆแล้วครับ ซึ่ง ChatGPT ให้คำตอบว่าตรงกลางของรูปนี้มีเสือดาวหิมะซ่อนอยู่ เมื่อขยายรูปขึ้นมาก็มีเสือดาวหิมะซ่อนอยู่ตรงกลางรูปจริงๆครับ โดยตรงกลางรูปจะเห็นหัวของเสือดาวหิมะชัดเจนเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าความสามารถในการวิเคราะห์รูปของ ChatGPT 4o นั้นยอดมากๆเลยครับ ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างการใช้งานบางส่วนเท่านั้น เพื่อนๆไปลองใช้งานกันได้ฟรีเลยครับ ใครใช้อะไรแบบไหน หารูปอะไร ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง มี use case แบบไหน คอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ